อุเบกขาในสติปัฏฐานสี่ อุเบกขามีความสำคัญในธรรมทั้งหลาย และมักจะเป็นธรรมข้อสูงสุดในหมวดธรรมนั้นๆ เช่น ในสติปัฏฐานทั้งสี่ สติกำหนดดูกาย ดูเวทนา ดูจิต ดูธรรม ก็มิได้มีอุเบกขาแสดงไว้โดยตรง แต่ในทางปฏิบัตินั้น ท่านมีแสดงไว้ว่า ในขั้นตั้งสติกำหนดดูธรรมนั้น สรุปเข้ามาก็คือ เข้าไปเพ่งดูการละความยินดี ละความยินร้าย สงบอยู่ภายในด้วยดี สติที่กำหนดเป็นยอด คือการปฏิบัติสติปัฏฐานนั้น ปฏิบัติมาโดยลำพัง จนถึงละความยินดี ความยินร้ายได้ เมื่อยังละไม่ได้ ก็ต้องจับการปฏิบัติไว้ ปล่อยหยุดไม่ได้ จนกว่าจะละความยินดีความยินร้ายในอารมณ์ทั้งหลายได้ ดังที่ได้เริ่มกล่าวมา คือการที่ได้เริ่มกล่าวมาตั้งแต่ต้นนั้น อันที่จริงก็เป็นการปฏิบัติสติปัฏฐานนั่นเอง ในอารมณ์ทั้งหลายนั้น จนละความยินดี ความยินร้ายได้ เมื่อละได้ จึงเข้าไปเพ่งดูการละความยินดี ความยินร้ายนั้น สงบอยู่ภายใน นี้เป็นอุเบกขา ก็เป็นสติปัฏฐานสี่สมบูรณ์ อุเบกขาสัมโพชฌงค์ ในสัมโพชฌงค์เจ็ดข้อสุดท้ายก็คือ อุเบกขาสัมโพชฌงค์ องค์แห่งความรู้คืออุเบกขา ในทางปฏิบัติก็มีอธิบายว่า คือการเข้าไปเพ่งดูจิตที่เป็นสมาธิตั้งมั่นแล้วด้วยดี มีจิตตั้งมั่นเป็นสติเป็นสมาธิที่ดีแล้ว ก็ไม่ต้องทำการตั้งอีก แต่ว่าเข้าไปเพ่งดูจิตอันเป็นสมาธิที่ตั้งมั่นแล้วนั้น การเข้าไปเพ่งดูจิตที่เป็นสมาธิตั้งมั่นแล้ว เป็นการปล่อย คือไม่ยึดการปฏิบัติในการตั้ง เพราะว่าตั้งได้แล้ว และเป็นการหยุด คือไม่ต้องปรุงสมาธิให้บังเกิดขึ้นอีก เพราะเป็นสมาธิแล้ว เมื่อเป็นดังนี้ ก็เป็นอันว่าเป็นโพชฌงค์ที่สมบูรณ์ เป็นการที่จะก้าวขึ้นสู่ปัญญาในองค์มรรคต่อไป อุเบกขาในปัญญา ในการปฏิบัติทางวิปัสสนา อันเป็นทางปัญญานั้น ก็กำหนดนามรูปหรือขันธ์ห้า หากปฏิบัติสืบต่อขึ้นมาจากสติปัฏฐานโพชฌงค์ก็คือ ต่อจากอุเบกขาสัมโพชฌงค์นั่นเอง เมื่อเข้าไปเพ่งจิตที่เป็นสมาธิตั้งมั่นดีแล้ว ขันธ์ห้าย่อลงเป็นนามรูป ก็ย่อมปรากฏในจิตนี้เอง เพราะว่าจิตนี้เองในขั้นนี้เป็นตัวสังขาร ประกอบอยู่ด้วยนามรูปหรือขันธ์ห้า นามรูปหรือขันธ์ห้านี้ รวมกันเป็นสมาธิ และแม้เป็นตัวอุเบกขาเอง เมื่อเข้าไปเพ่งดูจิตที่เป็นสมาธิ ขันธ์ห้านามรูปก็ย่อมปรากฏที่จิตนี้ ก็จับพิจารณาทางปัญญา คือจับเอานามรูปขึ้นพิจารณาโดยไตรลักษณ์ คือลักษณะที่ไม่เที่ยง อันได้แก่ เกิด ดับ ลักษณะที่เป็นทุกข์ คือตั้งอยู่คงที่ไม่ได้ ต้องแปรปรวนเปลี่ยนแปลงไป ลักษณะที่เป็นอนัตตา คือบังคับให้เป็นไปตามปรารถนาไม่ได้ จึงต้องเกิดต้องดับ จึงต้องแปรปรวนเปลี่ยนแปลงไป ดังนี้แปลว่า ต้องจับขึ้นมาพิจารณาไม่ปล่อย และการที่ไม่ปล่อยนั้นก็คือว่า ต้องปรุงแต่งการพิจารณาโดยไตรลักษณ์ว่า เป็นอนิจจะ เป็นอนิจจัง ไม่เที่ยงอย่างนี้ เป็นทุกขะอย่างนี้ เป็นอนัตตาอย่างนี้ ต้องจับเอานามรูปขึ้นมา ต้องปรุงแต่งพิจารณาขึ้นมาว่า ดังนี้เรียกว่า ยังไม่มีอุเบกขา คือยังไม่ปล่อยยังไม่หยุด ต้องจับขึ้นมาพิจารณาการพิจารณาก็ต้องปรุงแต่งปัญญาส่วนเหตุ หรือวิปัสสนาที่เป็นส่วนเหตุ ต้องเป็นไปดังนี้ เมื่อไตรลักษณ์ปรากฏขึ้นชัดแก่ความรู้คือ อนิจจัง หรืออนิจจตาทุกขตาอนัตตา ความเป็นของไม่เที่ยง ความเป็นทุกข์ ความเป็นอนัตตาปรากฏขึ้นแก่ความรู้ เมื่อปรากฏขึ้นชัดเห็นไตรลักษณ์แล้วก็ปล่อยได้ หยุดได้ ปล่อยก็คือไม่ต้องจับเอานามรูปขึ้นมาตรวจค้น ปล่อยก็คือหยุด หรือหยุดก็คือปล่อย อันหมายความว่า หยุดปรุงแต่งการพิจารณาว่าเป็นไตรลักษณ์อย่างไร เพราะว่าเห็นไตรลักษณ์แล้วอนิจจตาทุกขตาอนัตตาปรากฏขึ้นแล้วดังนี้ ตอนนี้แหละเรียกว่า เป็นอุเบกขา เพียงเข้าไปเพ่งดู อนิจจตาทุกขตาอนัตตา ปรากฏอยู่ในนามรูปแล้วฉะนั้น ในขั้นนี้จึงเรียกว่าเป็นปัญญาส่วนผล ปัญญาส่วนเหตุนั้น ต้องจับต้องยึดเอานามรูปขึ้นมาตรวจค้น คือไม่ปล่อยและ ไม่หยุด การปรุงแต่งต่างๆคือต้องปรุงแต่งการพิจารณา แปลว่า ไม่มีอุเบกขาในเรื่องนี้ เป็นปัญญาส่วนเหตุ ครั้นได้เห็นแล้วได้รู้แล้วเป็นปัญญาส่วนผลก็ปล่อยได้หยุดได้ ดังนี้คืออุเบกขา เป็นอุเบกขาทางปัญญาหรือในปัญญา อุเบกขาในสังขาร เมื่อได้อุเบกขาในปัญญาแล้ว ก็จะได้อุเบกขาในสังขารต่อไป แต่ว่าก่อนที่จะได้อุเบกขาในสังขารนั้น ก็จะต้องมีการปฏิบัติปล่อยวางสังขารเสียก่อน ในการปฏิบัติปล่อยวางสังขารนี้ ก็คือ ปล่อยวางจากความยึดถือ เพราะว่า เมื่อยังไม่เห็นไตรลักษณ์ ก็ย่อมมีความยึดถือในสังขาร กล่าวโดยเฉพาะก็คือนามรูปนี้แหละ ว่านามรูปนี้เป็นของเรา เราเป็นนามรูปนี้แหละ นามรูปนี้แหละเป็นอนัตตาตัวตนของเรา ย่อมจะมีความยึดถืออยู่ดังนี้ ต่อเมื่อเห็นไตรลักษณ์แล้ว ความยึดถือดังกล่าวนี้ก็จะหายไป เป็นความปล่อยวางสังขารคือนามรูป ในช่วงขณะที่ปฏิบัติปล่อยวางนามรูปนี้ เรียกว่า ยังต้องยึดถือเพื่อปล่อยวาง คือยังไม่ปล่อยนามรูปในขณะที่ยังมิได้วางลงแล้ว แต่ว่าในขั้นนี้ก็เรียกว่าจับขึ้นมาเพื่อปล่อย ก็ยังเรียกว่ายังไม่หยุด คือต้องปรุงการปล่อยคือการปฏิบัติ ขันจับขึ้นมาเพื่อปล่อย ปรุงการปล่อยคือการปล่อย การทำปล่อย ทำการปล่อย ปล่อยวางลงไปได้แล้ว นั้นก็เป็นอันว่าเสร็จกิจในการที่จะทำการปล่อย ก็เป็นอุเบกขาในสังขารคือในนามรูป ก็เป็นอันว่าปล่อยได้ หยุดได้ ท่านจึงมีอุปมาไว้ว่า เปรียบเหมือนงูเลื้อยเข้ามาในบ้าน และมาขดซ่อนตัวอยู่ในมุมแห่งหนึ่ง เจ้าของบ้านก็เที่ยวค้นหาว่างูอยู่ที่ไหน ครั้นเห็นลายดอกจันที่ศีรษะงู ก็รู้ว่างูอยู่ที่นี่ เมื่อรู้ว่างู ก็รู้ว่างูอยู่ที่นี่ เมื่อรู้ว่างูอยู่ที่นี่แล้ว ก็เป็นอันว่า ไม่ต้องค้นว่างูอยู่ที่ไหน จึงถือกิจที่จะต้องจับเอางูไปปล่อย โดยที่ไม่ให้งูเป็นอันตรายด้วย และไม่ให้ตนเป็นเอง ไม่ให้ตนเอง เป็นอันตรายด้วย เมื่อจับไปปล่อยได้แล้วก็เสร็จกิจในเรื่องการจับงูไปปล่อย ในการค้นหางูว่าอยู่ที่ไหนก็เหมือนอย่างการใช้ปัญญาค้นหาไตรลักษณ์ในนามรูป ครั้นพบว่างูอยู่ที่ไหนแล้วก็เหมือน อย่างว่าค้นหาไตรลักษณ์ในนามรูปได้แล้ว สิ่งสงสัยไตรลักษณ์ในนามรูปแล้วก็จะจัดการจับงูไปปล่อยก็เหมือนกับการปฏิบัติปล่อยวางการยึดถือในสังขาร นามรูป จับงูไปปล่อยได้แล้วก็เหมือนอย่างอุเบกขาในสังขารคือในนามรูป ก็เสร็จกิจในการปล่อยวางดังนี้ เมื่อถึงขั้นนี้จึงจะเป็นที่สุดของวิปัสสนาหรือปัญญาสิกขาอันจะนำไปสู่ผลของวิปัสสนาหรือปัญญาสืบไป